บัตรคนจนเดือนพฤศจิกายน 2567 รับเงินกันเลยนะคะ 2 รอบและสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ด้วยเช็คด่วนก่อนหมดสิทธิ์เลย รวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมจะใช้สิทธิ์ได้ถึงเมื่อไหร่ เนื่องจากว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้มีการออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่าน่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบใหม่ในช่วงเดือนมกราคม 2568 ก็เลยทำให้หลายๆคนนะคะสอบถามกันเข้ามาว่าแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ เดือนพฤศจิกายนยังสามารถใช้ได้อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะก็นำเรื่องของสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รวมถึงบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมจะใช้สิทธิ์ได้ถึงเมื่อไหร่ เนื่องจากว่าในเดือนพฤศจิกายนนะคะ หลายๆคนก็เป็นกังวล ซึ่งตรงนี้นะคะไม่ต้องกังวลเลยจะยังสามารถใช้สิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ไปเรื่อยๆจนกว่าที่เขาจะมีการประกาศผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นก็คือตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้สิทธิ์ต่างๆได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินสำหรับรูดซื้อสินค้า300 บาท ค่ารถค่าเดินทางเดือนละ750 บาท ค่าแก๊สหุงต้ม80 บาทต่อ3เดือน ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟหรือแม้กระทั่งเงินผู้พิการที่เข้าให้เพิ่มเติมทุกวันที่ 20 อีก200 บาทตรงนี้เข้าให้เหมือนเดิมทุกประการเพียงแต่ว่านะคะในเดือนพฤศจิกายนจะมีเงินสดโอนเข้าให้อีก 10,000 บาทสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับเงินตรงนี้นะคะ เพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินที่เขามีการจ่ายให้สำหรับกลุ่มเปราะบางก็ได้แก่กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่มผู้พิการซึ่งมีการโอนเข้าให้2ครั้งแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วก็เดือนตุลาคม ส่วนในเดือนพฤศจิกายนก็จะมีการโอนเข้าให้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 โดยสามารถกดเป็นเงินสดออกมานะคะ แต่ว่าใครที่ได้รับแล้วจะไม่มีการได้รับรอบที่2นะคะ นอกจากว่าคนที่ยังไม่ได้รับ ซึ่งคนที่ยังไม่ได้รับเงินส่วนใหญ่แล้วในกลุ่มผู้พิการนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่อาจจะบัตรประจำตัวผู้พิการหมดอายุแล้วยังไม่ได้ไปทำการต่ออายุนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ถ้าหากว่าเราดำเนินการต่ออายุภายในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เราก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทในวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 นั่นเอง ส่วนสำหรับกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครที่ยังไม่ได้ไปดำเนินการเปิดบัญชีหรือว่าเปิดบัญชีแล้วแต่บัญชีมีปัญหาเช่นอาจจะถูกปิดถูกอายัดหรือเป็นบัญชีที่ไม่เคยเคลื่อนไหวเนื่องจากว่าถ้าหากเราเปิดบัญชีไว้นานแล้วนะคะแล้วบัญชีนั้นไม่เคยเคลื่อนไหวเลยธนาคารเขาก็จะปิดจะอายัดไว้นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดำเนินการติดต่อธนาคารแล้วก็ให้เขาตรวจสอบให้รวมถึงเมื่อเราเปิดบัญชีแล้วนะคะเราจะต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน13หลักด้วยนะคะจะเป็นธนาคารใดก็ได้แต่จะต้องดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่18พฤศจิกายน2567เพื่อที่จะรับเงินทันในวันที่21พฤศจิกายน2567นั่นเองนะคะซึ่งสำหรับกลุ่มผู้พิการและกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตรงนี้ยังไงแล้วจะได้รับเงิน 10,000 บาทนี้แน่นอนนะคะถ้าหากว่าเดือนพฤศจิกายนไม่ทันอาจจะติดปัญหาจะมีการโอนเข้าให้อีกครั้งหนึ่งในเดือนธันวาคมซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าใครยังพลาดการรับเงินในเดือนธันวาคมก็จะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้แล้วนั่นเองนะคะและสำหรับข่าวสารการเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่อันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะว่าน่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนอย่างเร็วที่สุดในช่วงเดือนมกราคม 2568 อย่างช้าที่สุดก็จะเป็นในช่วงเดือนมีนาคม 2568 ซึ่งคนที่จะต้องลงทะเบียนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่จะต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดตรงนี้ต้องแจ้งให้ทราบเลยนะคะเพราะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเรามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปลงทะเบียนอันนี้ไม่ใช่นะคะทุกคนต้องดำเนินการลงทะเบียนทั้งหมดเนื่องจากว่าเขาจะมีการปรับปรุงข้อมูลทุกๆ2ปีเนื่องจากว่าอาจจะมีคนที่เดิมนะคะอาจจะจนอยู่ในเกณฑ์ที่เข้าข่ายได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่เมื่อผ่านมา2ปีแล้วอาจจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นตรงนี้นะคะก็จะต้องถูกถอดสิทธิ์ออกไปนั่นเองและบางคนนะคะที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีรายได้ถึงเกณฑ์แต่ว่าพอผ่านมาถึงปัจจุบันรายได้อาจจะลดลงแล้วกลุ่มนี้ก็จะได้รับการดึงกลับเข้ามาอยู่ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2568 นั่นเองเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะก็เตรียมตัวกันให้พร้อมเลยเพื่อที่เวลาที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนก็จะได้ลงทะเบียนได้แบบไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะคะตอนนี้ยังคงใช้ได้จนกว่าเขาจะประกาศผลผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี 2568 เมื่อไหร่เมื่อนั้นผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 แต่ไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2568 ตรงนี้ถึงจะยุติการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบนี้ แล้วก็ไปเปลี่ยนใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันปี 2568 นั่นเองค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งกับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ